ครับนะฮะก็คือเธอพูดไม่ได้นะก็คือคนใบ้นั่นเองนะแต่หน้าตาสะสวยนะครับเราก็อยากจะถ่ายทำเธอไว้นะฮะเพื่อเป็นปฏิวัติ ประวัติศาสตร์ของโลกนะฮะ ชื่ออะไรไม่รู้นะฮะ นะฮะเธอไม่สามารถสื่อสารกับพี่แจ็คได้เท่าไหร่นะฮะแต่ว่าหน้าตาสะสวยนะแก๊งนี้น่าจะเจาะสะดือด้วยทั้งสองคนอันนี้ ด้วยนะฮะอ๋อนะฮะครับคนนี้ครับแล้วก็เจาะสะดือด้วยครับนะฮะหน้าตาน่ารักเลยนะครับนะฮะ ครับแต่ว่าพูดไม่ได้ไม่ได้ทั้งสามคนนะฮะอันนี้ก็ไม่ได้นะฮะครับนะฮะครับนะก็มาเจาะสะดือกับพี่แจ็คดอสันมาดูว่าสะดือของเธอสวยขนาดไหนครับนะคนนี้เลยครับนะฮะ โอ้โหสวยงามครับพี่น้องนะฮะครับนะฮะเอาละพี่แจ็คแทงเลยก็แล้วกันนะฮะอ่าภาษาใบ้ก็ได้กันพอสมควรแล้วว่าไม่เจ็บแล้วก็สวยราคาก็บอกกันไปเรียบร้อยนะฮะครับนะฮะพร้อมนะครับ โอเคครับนะฮะโอเคครับนะ โอเคอ้าวพร้อมแล้วนะครับนะฮะครับนะฮะครับพร้อมไว้นะไปอยู่นะ ฮะ
ไฟอยู่ไหนวะ
อ้าวนะฮะครับเธอพร้อมแล้วครับนะฮะ อ่าที่เราถามชื่อเธอแล้วนะครับบอกว่าค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับนะฮะเอาละโอเคครับนะผ่อนคลายครับอย่าเกร็งนะฮะ โอเค no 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 อย่าเกร็งอย่าเกร็งนะฮะไม่เกร็งนะครับนะฮะครับนะฮะ เออน่า โอเคนะฮะครับนะฮะ ค่อนข้างจะเกร็งแน่ๆนะฮะครับนะแต่ก็พอได้อยู่ครับนะฮะเพราะว่าเธอไม่ได้ยินเสียงของพี่แจ็คนะฮะคนที่เป็นใบ้ก็คือคนที่ไม่ได้ยินเสียงนะครับนะครับนะก็เลยพูดไม่ได้นะครับนะ <laughs> โอเคครับนะฮะนี่ครับนะฮะให้ดูก่อนนะครับสวยงามนะฮะ สวยงามนะครับโอเค โอเคนี่ นะฮะ โอเคนะอ้าวนะฮะเดี๋ยวเราจะให้เธอใส่เกงพร้อมกับอ่าล้างอ่าสะดือให้เธอนะครับนะฮะเธอบอกว่าสบายมากนะครับนะฮะแต่ว่าเสียนิดนึงนะฮะที่เธออ่าพูดไม่ได้หน้าตาสะสวยเลยทีเดียวนะครับนะก็ ดีใจครับนะที่แฟนคลับพี่แจ็คเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ อ่าครับ โอเคนะฮะฮะ โอเคนะ